สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BENNETT GetTrue ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง วันนี้เราหันมาสร้างความมั่นใจในตัวเองให้เจอกันดีกว่า การสูญเสียความมั่นใจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ส่วนหนึ่งของการกังวลใจก็คือ เรื่องความงามหรือความดูดีของตัวเอง บางคนถึงกับกดดันตัวเอง วันนี้พี่เบนเนทขอหยิบยกคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ทุกคนนะคะ เริ่มจากการเข้าใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เราควรรู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง มองปัญหาให้ตรงจุดเพื่อปรับแก้หรือเสริมในส่วนที่เราคิดว่าเราขาดความมั่นใจ อีกหนึ่งความคิดที่สำคัญ คือการยอมรับว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง ทุกคนเกิดมามีสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่มีอะไรที่สามารถมาวัดมาตรฐานว่าแบบไหนคือสิ่งที่สมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองและทัศนคติของแต่ละบุคคล จึงไม่ควรยึดติดเกินไป นั่นแหละจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข พร้อมกับความมั่นใจซึ่งจะทำให้เราดูมีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจ ความมั่นใจและดูดีไม่ได้เกิดจากการดูแลตัวเองอย่างดีเท่านั้น แต่เกิดขึ้นอยู่กับความคิด ถ้าเรามองไม่เห็นสิ่งที่เราเป็น เราไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ลองมองหาตัวช่วย เพื่อเสริมความมั่นใจ เสริมบุคลิกเพื่อให้ตัวเราดูดีขึ้น เช่น แต่งหน้า เลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสม หรือเพิ่มความมั่นใจเรื่องกลิ่นกายและความสะอาด ด้วยสบู่ BENNETT ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็สาดความมั่นใจได้เต็มที่ ถ้าเรามั่นใจแบบเต็มร้อยแล้ว คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวเรานั่นเองล่ะครับสำหรับวันนี้พี่เบนเนทต้องขอตัวก่อนนะ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้พี่เบนเนทมีกิจกรรมมาฝากเพื่อนๆทุกคน คำถามมีอยู่ว่า เพื่อนๆมีวิธีสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอย่างไร พี่เบนเนทมีสบู่แจกให้ด้วยนะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ